อ่ะโอเคแคปนะแคปค่ะรู้เรื่อง ชัดไหมอ่ะ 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 ใครแคปแล้วกด2เจ๊ฟัน2วันนี้นะคะ ฟัน2 2ต้องมานะเพราะวันนี้2ยืน1เลยนะ2ต้องมานะคุณแม่นะ2ต้องมานะคะ2ต้องมาใครแคปแล้วกด2กด2เลยค่ะจะได้จำได้ว่าตัวเองกดอะไรมาหวยออกปุ๊บนึกถึงเจ๊ฟองเบียร์เลยค่ะนะคะอุ้ยฮานอยมี2จริงว่ะฉันกด2ไป ใครกด2ขอให้ถูกหวยรวยๆเบอร์นะวันนี้ฟันเม็ดเดียวเลย29หวานหวาน นะฟันเม็ดเดียวเลย29ยั่วๆนะใครไม่ยั่วฉันยั่วเองนะ คุณแม่ค่ะใครแคปแล้วกด2นะคะ ใครแคปแล้วกด2นะคะ สวยๆนะคะวันนี้เลขสวยมากค่ะเจ๊ขา สวยมากค่ะสวยจริงนะคะสวยแบบ สวยกว่ารัฐบาลเยอะอะค่ะ <laughs> เมาหมอยนะคะ สวยกว่าเลขที่ออกรัฐบาลปีค่ะ นะอ่ะ ใครแคปแล้วกด2นะคะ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 ใครอยากเข้ากลุ่มเจ๊ทักที่เพจเลยค่ะ ยั่วๆนะคุณเธอ ค่าสมัครเข้ากลุ่มเจ๊เท่าไหร่คะ300 บาท นะคะตลอดชีพ อ่ะแคปแล้วกด2นะคะซื้อได้ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเลยฝากลืม